กินข้าวนมหรือยัง จ้า
นี่จ้ะ
จ้า
เว้าหลาย
จ๊ะเอ๋ หอมจ๋า
จ๋าแม่ เอา ซัก
หอมจ๋า เอา คุยกับพ่อจ๋านี่ เอา พ่อจ๋า ปิดเสียงโทรศัพท์
แม่นหยัง เป็นหยัง
ดื้อบ่อีหล่า
ดื้อบ่
โอ้ย อยู่ยาย
เออ
โอ้ย สิตีเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ดื้อ
สิเขินกระดักกระดอโพด โพด
นะ
โพด
ดื้อซำบ่
ดื้อคัก อีตาจะขาเป๋ล่ะ ย่างบ่เซา
<laughs>
อีตาขาบวมแหละ
บ่
เอา ไม่ต้องหัน
กินข้าวแล้วบ่นั่นน่ะ ได้หยังกินข้าว
ซื้อไข่พะโล้แน่
บ่ เรียกพ่อด้วย
เอ๊ะ
เรียกพ่อสิ
เรียก
เรียกพ่อสิ
แน่ ตียายเฮ็ดหยัง
เรียกพ่อจ๋าหน่อย
เรียกพ่อจ๋าหน่อย
เรียกติล่ะ พ่อจ๋าติล่ะ นี่ล่ะบ่แอะ
<laughs> สิมาแอะ
เห็นมือดำ ใส่พ่อหยัง เพิ่นว่า
เออ สิมาแอะใส่พ่อหยัง
เบิ่งนิ้วยาย
เอิ้นแม่ดิ เอิ้นแม่ดู
แม่
อ่ะ เรียกแม่ดังๆ โอเค อ่ะ เรียก
เก่ง
เรียกแม่
เลย
อ่ะ เรียกแม่
อ่ะ คุยกับพ่อ คุยกับพ่อ
โอ้ย คุยกับพ่อบ่
โอ้ยเนาะ
บ่
อ่ะ เรียกพ่อ พ่อ พ่อ
ฮะ
พ่อเว้าบ่ได้ ได้แต่แม่
คุยกับแม่
เอา เรียกแม่
พ่อจ๋า
เรียกแม่
พ่อ
ฮะ
มากราบสิ กราบพ่อจ๋า กราบ
โอ้ย มาหน่อย เออ บอกกราบ
เอากราบพ่อจ๋าก่อน เอากราบ โอ้ย สิตียายเลย เขิน เอากราบ กราบสวยๆ เอากราบ
กราบสวยๆ
เออ
หือ
เอากราบอีก กราบสวยๆ ทำไง กราบพ่อจ๋าก่อน
เก่งจังเลย เก่งจังเลย หอมเก่งจังเลย
กราบสวย
ๆ ใส่ถุงเท้ายายวะน่ะ
โอ้ย อีตาทายาล่ะ ใส่ถุงเท้าบ่ยอมใส่ผู้ละข้างกับอีตา
<laughs> โอ้
กวนตีนบ่ ก่อน
ชีวิตมึง หอมเอ้ย
โอ้ย ใส่ข้างเดียวก็ใส่เนาะ
อีตาใส่ข้างหนึ่ง อีตาใส่อีกข้างหนึ่งบ่ยอม มันสิใส่น่ะ
เอาไปให้ตาใส่ไป ตาขาบวม
นั่น อีตาก็ใส่ อีตาก็ใส่ข้างหนึ่งน่ะ
<laughs> ขาบวม
อันนี้ก็หลานใส่ข้างหนึ่งน่ะ
นำหลานหลาย
เอา นั่งลง นั่ง นั่ง
นั่งลงแล้ว
อ้าว มันติดผมแล้วนะ นั่น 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 มันหนีบผมแล้ว มันอ้าปาก บวบ เอา นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง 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 โอ้ย สิไปหนีบหัวเฮ็ดหยัง เขาบ่เห็นดอก อ้าว
แม่นหยัง
นัวเนี่ยหนีบผม
อิหยังล่ะ
อิหยัง
เออ ปลา ปลาอ้าย ปลาอ้าปากน่ะ
อ๋อ
ไหนมันอ้าปากทำไง ไหนปลา ไม่ใช่คนอ้าปาก
คน
ปลาอ้าปาก
โอ้
เอาเรียกแม่จ๋าสิ เรียกแม่ เรียก เออ
เก่งจังเลย เรียกปลา
เรียกพ่อจ๋าสิ พ่อ เรียก พ่อ
ไหนเรียกพ่อจ๋า
เรียก เรียกติละ เอา
พ่อจ๋า จ๋า ครับ
จ๋า เอากราบ กราบ กราบ กราบสวยๆ เอา เอา โอ้ย จะเป็นเขิน
เออ
กราบสวยๆ ทำไง
ทรงผมมานะ
มันมัดจังได๋นะไหน
จักแม่เรามัด
มัดให้แต่เช้าพุ้น
แม่เรามัด
อาบน้ำ อ้าว
โอ้ย เบิ่งประเทศ
อ้าว หันมาดู อ้าว อ้าว อ้าว
แล้วแต่
ปลากินหัวคน อ่ะ นั่งลงนะ ยายออกให้ อ้าว อ้าว ปลากินหัวคนละ อ้าว อ้าว อ้าว
อะไรอะ อะไร
มันของผมมัน
มันตั้งเฮ็ดนะ มันหูอยู่
มันอ้าปาก วับ ของไอ้ปิ้นเด้เนี่ย
ไหนมาดูหน่อย ปลาอะไร
เนี่ย ของไอ้ปิ้นเด้เนี่ย
ปลาวาฬ
เออ
ปลาวาฬ โอ้ย มันก็เป็นหนีบหัวเบิ่ง
ครับ
จ๋า
ครับผม
กราบสวยๆ นั่งดีๆ นั่ง กราบ
สวยๆ
กราบพ่อจ๋า
เออ เก่งจังเลย
กราบสวยๆ อีก เออ
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย กราบแม่ด้วย แม่จ๋าน่ะ กราบ กราบ เออ
มันเป็นหยอก
เอา
โอ้ย
เอา เอา โพด โพด
เห็นตาดากแล้วบัดนี้
โพด ไปละ ไปเฮ็ดของเอื้อยขาด เฮ็ดหยังบุเขาขาด
เฮ็ดหยังเขาขาดอีก
เขาเครียดอยู่พุ้น หนังสือหรือมันอีหยังบุเอาไว้ในเกะ
เอา
น้องเงียบๆ ไปเบิ่งดู
ได้พูด
ว่าเก็บมาหมดแล้ว ว่าน้องเฮ็ดหยังบุขาด
เป็นคำผานหน่อย
ดื้อหลาย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นแนวใดแน่ล่ะ
กินข้าวอยู่ มา ขาบวม โรคเกาต์นั่นแหละ
เกาต์
บ่แม่นลาวสิเป็นเกาต์บ่
ประดง ประดง
แล้วซุปี เป็นซุปี ปีหนึ่งมันต้องหันมา
ไปใส่
ตายมันยังตาย
ประดงเลือด
ไปใส่สิทธิ์ได้อยู่ดอก ไปอันนั้น
กินเหล้าหลายแล้วเป็น
ลาวกินเหล้าหลายอยู่บ่ช่วง
ฮะ
ลาวกินเหล้าหลายอยู่
กินทั้งหลายแหละ
ไปใส่สิทธิ์ประกันสังคมได้ ส่งให้น่ะ ไปใส่สิทธิ์เทื่อแรก บอกเขาใส่สิทธิ์เทื่อแรก เพราะว่ามันทันได้เลือกโรงบาล โรงบาลมุก
เข้าไสก็ได้ของรัฐบาล
โรงบาลมุกก็ไปโลด
เข้าไสก็ได้
ไปดอก
ย่างไปบ่
ไปว่าทันใดดอก มา ออกมา
Get in the car.
กระติกก็บ่หิ้วมาเก็บนำเลยไร มา มา ไปเปลี่ยนเสื้อเร็วๆ เสื้อมันเปียกน้ำ เดี๋ยวยายพาปูที่นอน
<laughs> จะนอน